สวัสดีครับ สวัสดีลุงป้า ปู่ย่าตายาย ลูกหลาน อาวอาสู่คู่สู่คนครับ พบพ้อกันกับผมทวีคนเดิมนะครับ ทางอำเภอชุมแพนะครับ มื้อนี้ผมทวีคนเดิม พร้อมกับช่องทางทวีพารวยสองช่องทาง ถือโอกาสลงเลขฮานอยของพระอาจารย์ราวี ให้พี่ให้น้องแฟนช่อง ได้เบิ่งได้ชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ พระอาจารย์ราวีกะเพิ่นส่งแนวทางมาให้แอดกะบ่มีเวลาลง หนึ่งเหตุผล เอาสู่พี่น้องฟัง แอดกะบ่ใคร่สบายพี่น้องครับ บางเทื่อกะเว้าเมื่อย หันใจบ่อิ่มนะครับ บางเทื่อกะได้ลง บางเทื่อกะลงบ่ทันนะครับ บอกพี่บอกน้องสู่คู่สู่คน จั่งใดก็ให้กำลังแรงใจกันคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ลาวพัฒนา เพิ่นก็มาลงให้พี่น้องแล้วนะครับ ลาวพัฒนาลงให้อยู่ในฮานอยวันที่ 6 นั่นเด้อพี่น้องเด้อ ลาวพัฒนาอยู่ในชุดเดียวกับฮานอยวันที่ 6 เด้อพี่น้อง สำหรับเลขของพระอาจารย์ราวี พี่น้องเข้าไปเบิ่งนะครับ มื้อนี้วันที่ 7 เป็นฮานอยของเพิ่นพี่น้อง พี่น้องมักพี่น้องไปดีไปซื้อ ไปจับไปหา พี่น้องบ่มักพี่น้องก็บ่ต้องซื้อเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ผมกะเป็นเพียงแนวทางนำเสนอ ให้พี่ให้น้องลุงป้าได้เบิ่งได้ชมนำกัน ก่อนจะไปเบิ่งตัวเลขแนวทางฮานอย ประชาสัมพันธ์งานบุญให้กับหลวงปู่ ทางวัดไตรมิตร ตำบลโนนสะอาด อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่นนะครับ ทางบ้านแอดเองเด้อพี่น้องเด้อ เรียนเชิญสำหรับพี่น้องอยู่ใกล้ๆ อำเภอภูเวียง อำเภอศรีบุญเรือง อำเภอชุมแพ อำเภอบ้านฝางดอนโมงนะครับ ทางเขตแถวตลาดหนองแกนะครับ เรียนเชิญไปทำบุญปิดทองฝังลูกนิมิตกันได้เด้อพี่น้องนะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ 5 ฮอด 11 กุมภาพันธ์ 2567 พี่น้อง มื้อคืนนี้เป็นมื้อที่ 2 นะครับ ที่ผ่านมามื้อนี้คือเป็นมื้อที่ 3 มื้อแรกชมคณะรถแห่นะครับ สามคัน ถึงฮอดตี 2 พี่น้องนะครับ มื้อที่ 2 มื้อคืนนี้ชม หมอลำคณะใหญ่ ประจำจังหวัดขอนแก่น นั่นก็คือ รัตนศิลป์ อินตาชัยราชนะครับซึ่งทางตลาดหนองแกเฮา นะครับกะได้จ้าง ว่าจ้างคณะรัตนศิลป์ทุกปีพี่น้องบ่ว่างานงิ้ว บ่ว่างานอีหยัง เขตหนองแกที่จ้างรัตนศิลป์ตลอด นะครับ เอาเมื่อแรกนี่ชมคณะหมอลำเสียงอีสานพี่น้อง ชมฟรีเลยพี่น้องเด้อดูฟรีชมฟรี นะครับทางช่องเขาก็เรียนเชิญ ประชาสัมพันธ์ เว้า บอกพี่บอกน้อง นะครับ สายบุญสุขูสุคน สำหรับผู้อยากไปปิดทองฝังลูกนิมิต ที่ วัดไตรมิตร ตำบลโนนสะอาด อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่น นะครับถ้าห้าออกเดินทางจากขอนแก่นมุ่งหน้าไปทางอำเภอชุมแพ นะครับที่ฮอดหนองเรือก่อนแล้วก็ที่ฮอดตลาดหนองแกพี่น้องอยู่ติดทางใหญ่เลยเด้อพี่น้องเด้อ นะครับอยู่ทางขวามือติดถนนใหญ่เลยล่ะพี่น้อง นะครับจะเห็นป้ายหมอลำ เสียงอีสานหรือว่ารัตนศิลป์คนเต็มอยู่ดอกพี่น้องนะครับ ประชาสัมพันธ์ซอยหลวงปู่นำเป็นสะพานบุญให้กับหลวงปู่พร้อม นะครับว่าเริ่มงานตะวันที่5ฮอดวันที่11เด้อนะครับสำหรับสายบุญที่จะไปร่วมปิดทองฝังลูกนิมิต ที่วัดไตรมิตรตำบลโนนสะอาดอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นพี่น้อง นะครับ เอาบัดนี้มาเบิ่งตัวเลขแนวทางกัน เว้ายาวแล้วล่ะพี่น้องก็สิว่าให้ ตัวเลขแนวทาง งวดประจำวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2567ได้พี่น้องเด้อ นะครับนี่ก็คือ เลขของพระอาจารย์ลาวี ฮานอยพี่น้อง ฮานอยเพิ่นให้มานะครับมื้อนี้ฮานอยของพระอาจารย์ลาวีเพิ่นหลุด หลัก5และหลัก6เด้อพี่น้องเด้อ นะครับเน้นที่หลัก5นะครับมี51มี56มี57มี52มี60มี62มี63และมี67พี่น้อง นะครับนี่คือรับฮานอยของพระอาจารย์ลาวีเด้อพี่น้องเด้อ นะครับสำหรับตัวกัน เพิ่นก็คือ79 73 78เด้อพี่น้องเด้อนี่คือตัวกันของเพิ่น นะครับนี่ตัวกันของพระอาจารย์ราวี นะครับเอา เพิ่นกะ เก่งคักเก่งแน่พี่น้อง สุดยอดสุดปังล่ะพี่น้องฮานอยลาว อีกไง เขาเบิด นะครับ หลุดยากพี่น้องนะครับสำหรับเลขเพิ่นก็ได้ นะครับหลวงปู่ราวีหรือพระอาจารย์ราวีพี่น้อง เอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้ มากกับไปจับไปซื้อไปหา กันได้พี่น้องเด้อผมเป็นสื่อกลาง เป็นสะพานบุญให้กับพี่กับน้องเพียงเท่านั้น นี่คือฮานอยมือวันที่7หรือมือนี้แหละพี่น้อง นะครับให้พี่น้องไปซื้อไปหากัน พิจารณาก่อนจะไปลงทุนเด้อพี่น้องเด้อ สนับสนุนให้พี่น้อง เอาบ่สนับสนุนให้พี่น้องไปเล่นการพนันแต่อย่างใดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม นะครับผมเป็นสะพานบุญเป็นสื่อกลาง พอสู่พี่น้องฟังเพียงเท่านั้น นะครับพิจารณาเอาเงินทองในกระเป๋าพี่ของน้อง พองจะไปจับไปหาไปซื้อกัน นะครับ เอาแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อจอไว้โดนแล้วคงจะแคปไว้เป็นที่เรียบร้อยแอดวา นะครับเนาะ เอา นี่คือฮานอย ว่าประจำวันที่7 กุมภาพันธ์ของพระอาจารย์ราวีพี่น้อง นะครับเนาะ เอาท้ายคลิปแล้วบาดเนี่ยพี่น้อง นะครับแอดที่ขอยุติคลิป ของพระอาจารย์ไว้เพียงแค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อสำหรับฮานอย พอกันในคลิปหน้าคลิปใหม่ของผู้ใดนั่นฝากพี่น้องติดตามเบิงฝากพี่น้องติดตามชมให้กำลังแรงเชียร์แรงใจ ให้กับผมทวีคนเดิมน้ำในพี่น้อง นะครับมื้อนี้ เป็นมื้อที่3สำหรับงานปิดทองฝังลูกนิมิตที่วัดไตรมิตรตำบลโนนสะอาดอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นเรียนเชิญสายบุญสุขูทุกคนด้วยพี่น้องเด้อนะครับวันนี้เป็นวันที่3นะครับเมื่อคืนนี้ชมหมอลำคณะวงใหญ่รัตนศิลป์อินตาชัยราชมื้อนี้ก็วงใหญ่ที่สุด ใหญ่ที่สุดคือหมอลำวงไหน คือหมอลำวงแม่นกน้อยอุไรพรมื้อนี้ชมฟรีคือเก่าพี่น้องจน7 มื้อ 7 คืน นะครับฝากพี่น้องสายบุญสู้ครูทุกคนพี่น้องครับร่วมทำบุญที่วัดไตรมิตรตำบลโนนสะอาดอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นพี่น้องนะครับเราที่นี้อำลาพระจากพี่จากน้องสู้ครูทุกคนพี่น้องมากแล้วเบิ่งแล้วฝากพี่น้องกดติดตามฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้กับผมทวีคนเดิมพร้อมกับช่องทาง YouTube ทวีพารวย2ช่องทางนี่นำนี่ด้วยพี่น้องเด้อสวัสดีครับ